ค่ะในขณะนี้นะคะท่านประธานพิธีได้จุดธูปเพื่อถวายสักการะพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการเปลี่ยนผ้าผูกเอวของเอ่อองค์ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางที่อยู่เบื้องหน้านะคะโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และท่านวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์นะคะได้ขึ้นเปลี่ยนผ้าผูกเอวนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะผ้าผูกเอวเป็นผ้าไหมมัดหมี่สีม่วงนะคะเป็นความภาคภูมิใจของลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์ที่ได้ทอเป็นพิเศษนะคะเพื่อที่จะใช้ในการผูกเอวให้กับท่านตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลกับลูกหลานของชาวสุรินทร์นะคะ
ครับ และหลังจากนั้นนะครับ ท่านประธานในพิธี ท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ และท่านนายก วัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ครับนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ท่านจะได้ให้เกียรติร่วมกันคล้องพวงมาลัยที่ของง้าวขององค์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับ
ซึ่งพวงมาลัยนั้นนะคะเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะที่ร้อยด้วยหัวใจของลูกหลานชาวสุรินทร์นะคะ ดอกดาวเรืองนั้นมีความหมายที่เป็นสิริมงคลยิ่งนะคะนั่นหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองสุรินทร์และส่งให้ลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์ได้รับผลแห่งความเจริญรุ่งเรืองนั้นด้วยค่ะ
สาธุ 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 เป็นความเจริญรุ่งเรือง สาธุ เป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ ขอบารมีของท่านพ่อเมืองสุรินทร์คุ้มครองรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข มีโชคชัยร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขสาธุสาธุสาธุ
ท่านได้ของมาลัยที่ของเงาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้กับจังหวัดสุรินทร์และลูกหลานเราชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกท่านทุกคนครับ
ใช่แล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะได้เรียนเชิญแขกผู้ใหญ่นะคะได้คล้องพวงมาลัยที่เราทั้งสองข้างนะคะ เป็นการถวายสักการะนะคะ
ซึ่งวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่าน ประธานในพิธีนะท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านนุจรินทร์บุญทันนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ครับท่านธวัชชัยถาวรสุจริตกุลพร้อมด้วยภริยานะครับท่านผาสุขเจริญเกียรติท่านคมสอนพรหมพิทยายุทธครับท่านรุ่งสง่านวลนุกุล แล้วก็ท่านพันเอกจิรัตน์ช่วงฉ่ำนะครับท่านจักรีวัฒนูปถัมภ์รวมถึงท่านจุราพงศ์รัตนไตรวงศ์ครับท่านอาคมทองสิริ แล้วก็ท่านสัทธแสงทองพร้อมด้วยภรรยาท่านวสันต์ศรีคณะพร้อมด้วยภรรยาด้วยนะครับท่านข้าราชการท่านผู้ใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์ของเราท่านได้ร่วมประกอบพิธีในการ คล้องพวงมาลัยนะครับ
ค่ะ ไว้เป็นตัวแทนของลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะได้ประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคลนะคะ ค่ะ
และในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่าน นายกวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ ท่านได้ กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงของพิธีเปิดงาน รำบวงสรวงฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะ